สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งสวัสดีบอสโจ FC บอสโจนะครับ ก็ทำการแสดงที่เช็คอินคลอง6นะครับ เช็คอินคลอง6นะครับ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับ เป็นมินิคอนเสิร์ต ก็คนก็ มาเที่ยวในผับ ล้นผับเลยนะครับ ล้นร้านเลยนะครับ สาวน้อยไปแสดงที่ไหน อุ๋งอิ๋งไปแสดงที่ไหนก็ อัญญะเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ปรากฏการณ์ เป็น ภาพแห่ง ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ในวงการหมอลำก็เพิ่งมีนะครับหมอลำเข้าผับนะครับ ก็เพิ่งมีบอสโจพาทำนะครับ แล้วก็ บอสโจจะมีโปรเจกต์ ใหญ่นะครับ ออกมาอีก คือแตกแขนง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือจัดศิลปินเข้าผับโดยเฉพาะนะครับ คือว่าวงใหญ่มีวงเล็กก็มีนะครับ มีงาน ป้อน ในผับในมินิ ใน เทศกาลต่างๆ ตลอดนะครับ จะเอาไปป้อนคนสองคนอะไรประมาณนี้ แล้วก็นักดนตรีอีกต่างหาก ก็ คอยติดตามชมนะครับว่าบอสโจเป็น ผู้บริหารสมองเพชรอยู่แล้วนะครับ ก็คิด ต่อยอด ผลงานของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหยุดยั้งนะครับ นักบริหารนะครับ ก็ เป็นการ แบ่งเบาภาระ พนักงานในวง แล้วก็ช่วย เหลือ ทุกๆหลายครอบครัวนะครับ ที่อยากมา อยู่ใน แวดวงหมอลำนะครับ ก็อยากให้มีรายได้เข้าทั้ง วงเองทั้ง ไอ้ลูกน้องในวงเองนะครับ ก็จะได้มีรายได้ทุกวันนะครับ จะไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็รับบุคลากรเพิ่มขึ้นนี่นะครับ ก็รู้สึกว่าบอสโจจะประกาศรับแล้วนะครับ ก็ติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ก็เอาข่าวคราวของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้ทราบกันนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ แสดงที่ไหนก็อาญะที่นั่นนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำนะครับ เดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ดังทั่วโลกทั่วประเทศแล้วนะครับ เพราะว่ามี FC ทั้งในและนอกนะครับ ส่งกำลังใจส่งของใช้สอยทุกอย่างมาให้เป็นประจำเลยครับ เป็นทุกวันเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel นะครับ ขอบคุณภาพจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็มีอะไรดีๆก็คอยติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
FC นำเขา กราบลงตักลุงป้าให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน